แต่คนโดยส่วนใหญ่เวลาที่คิดจะทำอะไร ลงทุนวางแผนอะไรก็แล้วแต่ เราคิดไปถึงเรื่องราวในอดีต เราคิดไปถึงภาพความสำเร็จของอดีต แต่เราไม่ได้มองเลยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ความต้องการของลูกค้าอยู่ตรงไหน คนโดยส่วนใหญ่วันนี้ทำธุรกิจจากข้อมูลในอดีตนะครับ มันถึงได้เจ๊งไงครับ วันนี้คุณต้องมองว่า คุณทำธุรกิจวันนี้เพื่ออนาคต คุณต้องมองความต้องการของลูกค้าว่า เราต้องการให้ลูกค้าเดินไปสู่จุดนั้น แต่วันนี้ถ้าคุณไปมองว่า อดีตเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จเพราะเราทำแบบนี้ และเราก็เอาโมเดลเดิมกลับมาวางในปัจจุบันนี้ เจ๊งตั้งแต่ยังไม่ทำเริ่มต้นเลยครับ เพราะวันนี้พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไป เพราะวันนี้ลูกค้าสามารถที่จะ ดูข้อมูลสินค้าที่เขาต้องการได้ วันนี้หมดยุคลูกค้าประจำครับ ไม่มีใครมีลูกค้าประจำหรอกครับ